เสกหนังควายเข้าท้องเอาบาดแตกไปฝังไว้บ้านเขาถามว่ามนต์ดำมีจริงไหมยังจะมีอีกเหรอมีครับ สวัสดีครับผม SUPER JILL นะครับกูรูมูนะครับก็เป็น เรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เรื่องเวทมนต์คาถาเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้ได้มา เอาของเอาเรื่องเอาราวเอาประสบการณ์นะครับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกนะครับไสยศาสตร์นะครับทั้งมนต์ดำมนต์ขาวหรือว่าไสดำไสขาวอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คนสงสัยนะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็ไสยศาสตร์คืออะไรนะครับมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเริ่มแรกเนี่ยมีการลงทรงนะครับอ่าสังเกตได้นะครับ การลงทรงนะครับในปัจจุบันนี้นะครับการลงทรงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่เราเห็นเห็นกันนะครับก็จะเป็นทางภูเก็ตทางตอนใต้นะครับก็จะเป็นการลงทรงของม้าทรงต่างๆนะครับจากศาลเจ้าต่างๆอันนั้นเนี่ยต้องบอกกันเลยว่ามาจากอินเดียใต้ทั้งหมดนะครับในการลงทรงนะครับอินเดียแล้วก็จะมีอินเดียเหนืออินเดียใต้อินเดียเหนือก็จะเป็นพระศิวะพระอะไรต่างๆอินเดียใต้นี่จะเจ้ามงเจ้าแม่พระแม่เต็มไปหมดเลยนะครับก็ มีการเคลื่อนย้ายมานะครับก็มากลืนนะครับในภูเก็ตนะครับก็มีการเทศกาลกินเจนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องการลงทรงนะครับมันก็เกี่ยวไสยศาสตร์ไหมเกี่ยวครับไสยศาสตร์เนี่ยมาพร้อมกับฮินดูนะครับขอมนะครับเขมรนะครับในชมพูทวีปสุวรรณภูมิบ้านเราเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับมีพระเวทต่างๆนะครับตำราพระเวทนะครับตำราการ สาปแช่งการสวดมนต์การต่างๆมีเวทมนต์คาถามีมาพร้อมกันนะครับก็มาเจริญเติบโตมากลืนอยู่ในบ้านเราผสมผสานไปกับ ศาสนาผีนะครับก็มีผีพราหมณ์นะครับแล้วก็พุทธนะครับอ่ะมาพูดเรื่องไสยศาสตร์นะไสยศาสตร์นี่มีทั้งดีและร้ายมีดีก็มีไม่ดีนะครับคู่กันไปนะครับมีคมกับไม่มีคมนะครับมีคมกับไม่มีคมก็คู่กันไปเหมือนกันไสยศาสตร์ต่างๆนะครับที่ผมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเกี่ยวกับไสยศาสตร์เกี่ยวกับมนต์ดำนะครับถามว่ามนต์ดำมีจริงไหมนะครับ ยุคสมัยนี้ไปถึงดาวอังคารแล้วเนี่ยยังจะมีอีกเหรอยังจะ หมกมุ่นเชื่ออีกเหรอ ทุกวันนี้นะครับยังมีอยู่แล้วยังมีความเชื่อเหล่านี้นะครับอยู่มีทั้งดีและร้ายนะครับทั้งดีเนี่ยดีก็คือดีไปเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องมนต์ขาวนะครับร้ายก็ร้ายไปเลยกระทำทำร้ายทำลายวันนี้ผมจะมาพูดถึง ไสยศาสตร์มนต์ดำทำร้ายทำลายนะครับอ่ะ ข้างๆตัวผมนี้นะครับจะมีหุ่นนะครับอันนี้เป็นตัวตัวอย่างนะครับที่ผมทำขึ้นมาเฉพาะกิจเลยโดยเฉพาะนะครับหุ่นเนี่ยคล้ายๆกับบูดูนะครับเป็นต่างชาตินะครับเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องปั้นหุ่นขึ้นมาการปั้นหุ่นเนี่ยมันก็จะมาสืบทอดกันมาตั้งแต่ฮินดูมากรีกมาทุกอย่างเนี่ยมามาจนถึงบ้านเรานะครับ การแช่งชักหักกระดูกนะครับคำนี้ทุกคนแบบโอ้เป็นการที่เชื่อกันว่าการแช่งชักหักกระดูกทำคุณไสยมนต์ดำนะครับก็เป็นความเชื่อนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อการปั้นหุ่นขึ้นมานะครับอันนี้ผมจะจะยังไม่สอนนะครับเป็นการ ไม่อยากจะเป็นการสอนให้กับใครที่จะนะทำนะครับอันนี้ก็คือหุ่น เดิมเนี่ยเขาปั้นหุ่นขึ้นมาด้วยดินเหนียว ที่หาได้ง่ายสุดเทียนนะครับไม้หรือผ้านะครับผ้านี่ก็จะเป็นผ้าอาถรรพ์ผ้าต่างๆมัดด้วยเชือกหรือด้ายมัดตาสังศพหรือผีนะครับเอามาพันเขียนอะไรก็แล้วแต่ความสาปแช่งอะไรเอาไว้ในนั้นด้วยคาถาอาคมในการกำกับ นะครับ มีทั้งดีและร้ายนะครับอ่ะส่วนดีเลยก่อนเอาไว้ส่วนดีนะที่เขาทำกันทุกวันที่เห็นเห็นนะ เวลา อุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงไหนนะครับเช่นสี่แยกร้อยศพสามแยกร้อยศพหรืออุบัติเหตุเยอะๆต่างๆหรืออุบัติเหตุตรงไหนต่างๆที่เกิดขึ้น การเสียชีวิตเกิดขึ้นเขาจะปั้นหุ่นขึ้นมาด้วยผู้มีวิชาอาคมหรือว่าเป็น เกจิอาจารย์ต่างๆนะครับก็จะปั้นหุ่นขึ้นมาโดยการปั้นหุ่นขึ้นมาปุ๊บแทนตัวของผู้ตายเพื่อที่จะให้ร่างวิญญาณของผู้ตายนั้นมาสิงสถิตอยู่ในหุ่น นะครับแล้วก็ท่องคาถาแล้วก็บอกชื่อนะครับแล้วก็ลากลงมาลากจากจุดที่เขาเสียชีวิตก็เอามาใส่ถุงใส่โอ่งใส่หม้อใส่อะไรก็แล้วแต่ใส่เสร็จเอาฝาปิดเอาผ้าปิดบางที่ก็เอาไปฝังบางที่ก็ใส่กระบะลอยน้ำบางที่ก็เผาแล้วแต่ว่าถิ่นนั้นเป็นยังไงก็เขาก็เผากันแต่บางที่เขาก็เอาไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาไปทำพิธีถือว่าบุคคลนั้นอ่ะชื่อในกอไก่นะอยู่ในนี้แล้วนะอ่ะไปผุดไปเกิดนะไปอยู่ภพภูมิที่ดีไปหนุนไปนี่นี่นี่นั่นแล้วก็เผาไปฝังน้ำไปลอยน้ำไปหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ สูญหายไปนะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาจะไปอยู่ภพภูมิจะได้ไม่อยู่ที่จุดเดิมนะครับส่วนไสยศาสตร์มนต์ดำอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าน่ากลัวมาก เป็นวิชาที่แช่งชักหักกระดูกสามารถทำร้ายทำลายคนด้วย การเจ็บป่วยโดยที่วิชาอาคมต่างๆนะครับทำเหมือนกันนะครับบางครั้งไปเอา ส่วนเส้นผมก็ได้ หรือไปเอาส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้หรือเอาชื่อเอานามสกุลวันเดือนปีเกิดโบราณถึงเขาไม่บอกวันเดือนปีเกิดตกฟากอะไรห้ามบอกกันสมัยโบราณนะเขาห้ามกันเลยนะทุกอย่างเอาไว้ปุ๊บเสร็จแล้วก็ จะมีเข็มอันนี้สมมุติเป็นเข็มแล้วกันนะครับ เข็มวิธีการทำเขาจะทำกันด้วย การทำลายทำลาย ขอให้นู่นนี่นั่นด้วยด้วยแรงฤทธิ์คาถาอาคมนี้นี่ก็ท่องท่องท่องแล้วเขาก็ปักลงไป พอปักลงไปอาจจะเป็นเกี่ยวกับด้านหัวใจ อาจจะเป็นเกี่ยวกับด้าน หลัง ก็ปักไป นี่วิธีการของคนโบราณอันนี้อันนี้เป็นแค่แค่การสาธิตให้ดูนะครับวิธีการเขาปักไปวิธีทำพวกนี้นะครับทำกันตั้งแต่โบราณแล้วนะครับไม่ใช่ทำปัจจุบันนะครับ ที่ผมศึกษามาทำตั้งแต่สมัยอียิปต์เมื่อหลายพันปีก่อนนะครับเจอของเหล่านี้ที่ฝังอยู่นะครับในที่ประเทศอียิปต์นะครับเขาก็จะปัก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 เขียนชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากนำเสนอในในแง่ที่ ทำให้ทุกคนไปทำงมงายพวกนี้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเขาก็ปักไป เจ็บป่วยตรงไหนให้ตรงนั้น จะให้ไปปวดหัวตลอดเวลาหาเหตุผลไม่ได้ หาหมอไม่ได้ให้ปักตรงนั้น นี่คือไสยศาสตร์มนต์ดำผมบอกตรงว่ามีหลายหลากมากนะเสกหนังควายเข้าท้องนะครับเอาบาดแตกไปฝังไว้บ้านเขานะครับเอาพานไถแตกหัก คือมันเยอะมากนะครับที่เป็นการทำร้ายทำลายในไสยศาสตร์มนต์ดำ
พี่น้องของของทางพ่อผมนี่แหละ เขาก็เอาบาดแตกไปฝังไปให้คนไม่อยากให้คนเข้าไปอยู่เอาก้อนหินที่ใส่ผีใส่อะไรมาฝังไว้ว่ามึงห้ามอยู่นะกูจะอยู่อะไรสาปแช่งอะไรนะ
อืม
ทุกวันเนี้ยไม่มีใครเหลือสักคน
อืม
บ้านนั้นนะ
จริงครับ
บ้านแตกหมดพี่น้องก็ละเหตุละหอเร่ร่อนไปหมด
อืม
ตัวเขาก็ตายผัวเขาก็ตาย
อืม
เนี่ยนี่เห็นก็ตาย
บาดแตกเนี่ยมันเป็นการสลายอาคม บาดแตกนะเป็นการสลายอาคมคนที่มีเวทมนต์ต่างๆทั้งร่างกายให้ให้ยังไงแล้วแต่ถามว่าป้องกันยังไงมันป้องกันยากครับกับความว่ากิเลสของมนุษย์นะครับความอิจฉาราคะริษยาความโลภความเกลียดความหลงของมนุษย์เดายากมากๆจริงผมถึงบอกว่า ไอ้ของเหล่านี้พูดตรงนะ คือแก้เท่าไหร่ คนอิจฉาริษยาก็ยิ่งทำเท่านั้นนะครับถ้าใครโดนมนต์ดำมนต์แดงวิธีแก้เริ่มต้นเลยเนี่ย ไปศาลหลักเมืองใกล้บ้านจังหวัดตัวเองอำเภอตัวเองหรือให้ใครส่ง สิ่งของน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ศาลหลักเมืองจังหวัดคุณหรือจังหวัดกรุงเทพนะครับไปเอาสะเอาน้ำมนต์ที่ศาลหลักเมืองมานะครับอธิษฐานจิตนะครับเอาน้ำน้ำมนต์อธิษฐานจิตนะครับ เป็นน้ำมนต์นะครับขอให้มนต์ดำมนต์แดงไสยศาสตร์อาคมสิ่งไม่ดีชั่วร้ายทั้งหลายสิ่งสกปรกนะครับขอในร่างกายข้าพเจ้าในบ้านข้าพเจ้าในเขตรั้วข้าพเจ้าในเขตชายคาข้าพเจ้าขอให้มันหายไปขอละลายไปขอให้มันทำอะไรข้าพเจ้าไม่ได้ขอให้ศาลหลักเมืองผีบ้านผีเมืองพระเสื้อเมืองทรงเมืองขอให้ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีในร่างกายในตัวข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ด้วยเสือสาธุเอาเอาน้ำนั่นนะฮะต้มนิดนึงนะฮะ นะเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กินเข้าไปหรือเอาไปพรมให้รอบบ้านเท่านี้ครับแล้วเราจะดีขึ้นตามลำดับลำดับลำดับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผีต้องสู้กับผี ผีไม่กลัวพระเพราะพระกับผีอยู่วัดเดียวกัน พระกับผีอยู่ด้วยกันได้แต่ผีจะกลัวผีด้วยกันเพราะฉะนั้นผีที่ใหญ่สุดในบ้านเมืองเราคือ ผีบ้านผีเมือง นะฮะจะเป็นจังหวัดไหนก็แล้วแต่ในภาคไหนก็แล้วแต่ของคุณมีอ่างน้ำมนต์ที่ไหนไปเอาน้ำมนต์ที่นั่นเพื่อเอามาดื่มกินล้างอาถรรพ์มนต์ดำใช้ได้ผลมาเยอะแล้วครับอันนี้เป็นทริคง่ายๆนะครับอ่าแล้วก็ถ้าจะบางคนถ้าจะไปบวชนะชีพราหมณ์นะไปบวชอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปถือศีลก็ได้ครับเพื่อเป็นความให้ใจเราสงบนะครับคนอิจฉาคนริษยามันมีอยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราทำดียึดปฏิบัติดีเอาธรรมะเป็นที่ตั้งผมเชื่อได้ว่าหายดีครับสมัยนี้นะครับถามว่ายังมีคนทำแบบนี้อยู่มีครับยังมีอยู่แต่ ข้อเสียของมันคืออะไร กรรมครับมันจะกลับมาที่ที่เรา ในการใช้ผีในการทำกับคนอื่นนะครับเมื่อสิ้นสุดแล้วเนี่ยเวลาเราดวงเราตกมันต้องมีวันดวงขึ้นและดวงตก ผีเหล่านั้นจะกระทำผู้ที่ทำ แล้ว คุณหรือท่านไม่มีวิชาอาคมไม่เคยทำอะไรเลยแต่ผีเวลาเขาเล่นงานคุณหรือคนที่ทำเขาเล่นหนักเลย เขาเรียกว่ากินตัวนะครับกินตัวหมายความว่าค่อยๆเน่าในตัวมีเกิดเหตุอะไรต่างๆเกิดขึ้นในเขาเรียกว่าเน่าตัวตายหรือตายโดยฉับพลันขึ้นมาหรือตายโดยผิดธรรมชาติขึ้นมาอันนี้โบราณเขาเชื่อว่า ผีกินตัวหรือของเข้าตัว คนที่ทำเนี่ยหมอไสยศาสตร์ก็คือต้องบอกก่อนว่าเขามีวิชาอาคมเนาะเขารู้นะครับก็เหมือนกับหมอหมอเหมือนเหมือนแพทย์นี่แหละ เขาก็รู้แต่วันที่เขาจะสิ้นใจนะครับเมื่อเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็จะนึกถึงบาปบุญคุณโทษ มันมันเจ็บทรมานนะเวลาไปทำใครเขานะครับไปทำมนต์ดำใส่ใครเขาไปทำอะไรใส่ใครเขาวันนั้นน่ะ สิ่งต่างๆที่เขาก่อนสิ้นใจตายเนี่ย สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาเขาเต็มๆนะครับผมเห็นมาเยอะมากอาจารย์ที่สอนผม เขาก็บอกท่านก็บอกว่า ตอนตายมึงจะรู้เองว่า เวลาไปทำใครเขา แล้วเวลาเขากลับมาตอนก่อนตายมันเจ็บยิ่งกว่าตอนที่ไปทำเขาอีกครอบครัวแตกแยกล้มหายตายจากไม่สบายนะครับมีแต่เรื่องมีแต่ราวมีแต่หนี้สินมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาอันนี้นะคือวิบากกรรมจริงๆไปทำกับเขาเอาไว้แล้ววันหนึ่งตายเสร็จของเนี่ยก็ตกอยู่ในในบ้านของเนี่ยตกอยู่ในบ้านของผู้นั้นนะครับเพราะว่าเขาสาปแช่งเอาไว้ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้โหลนมึงมี แบบนั้นแบบนี้อันนี้คือการสาปแช่งใช้ผี นะฮะในการสืบทอดทายาทต่อต่อต่อไปนี่ก็คือการคือกรรมที่ได้รับจริงๆอันนี้ด้านไสยศาสตร์ให้คุณมีไสยศาสตร์แก่งกล้าแค่ไหนให้คุณมีพระเวทแก่งกล้าแค่ไหนให้คุณมีอาคมเก่งกล้าแค่ไหนคุณไม่พ้นวิบากกรรมครับ ไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ คนที่คิดกริยธรรม แก้แค้นนะครับหรือไปแค้นใครเข้ามานะครับแล้วจะทำมนต์ดำไสยศาสตร์ใส่เขา โปรดระวังนะครับ มันไม่ใช่คุณโดนกลับมาฝั่งเดียวนะครับ คุณทำเขาคุณสะใจคุณแค้น แก้แค้นได้แต่เวลากลับมาแล้วถึงลูกหลานถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่น้องลูกหลานตัวเองนะครับมันเจ็บนะครับแล้วมันจะทรมานแล้วมันจะรู้สึก ผิดไปทั้งชีวิตลมหายใจสุดท้ายของคุณนะ ลมหายใจคุณยังเหม็นเลยไสยศาสตร์มนต์ดำไม่มีเรื่องดีเลยครับก็นะครับผม SUPER JILL นะครับกูรูมูนะครับก็มาเล่าเรื่อง ใหม่ๆเรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรต่างๆที่คุณอาจจะไม่ไม่เคยฟังที่ไหนนะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมไปแล้วผมก็เอาเครื่องรางต่างๆนะเอาสิ่งต่างๆที่คุณไม่เคยรู้เอามานั่งเล่าให้ฟังนะครับครั้งหน้านะครับผมจะมาเล่าเรื่องอะไรยังไงกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งทำเทปไม่กี่เทปเองนะครับก็เราจะได้มาเล่าเรื่องแปลกๆเรื่องที่คุณไม่เคยรู้และคุณคิดว่าไม่มีนะครับผมจะเอามาให้ดูครับ ใครที่แบบว่ามีคาถาอาคม มีเวทมนต์คาถามีเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนลอดประตูเข้าไปในเรือนจำบางขวางเมื่อไหร่ เสื่อมหมด แม้แต่หมอผีดังๆลอดประตูเข้าไปยังไงตั้งหัวจนเท้าเสื่อมหมด เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรในนั้นที่จะ สู้กับเขาได้เพราะว่าครูบาอาจารย์สมัยโบราณ ต้องสืบประวัติว่าคุกบางขวางเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อเป็นร้อยปีแล้วนะ แล้วเขาฝังกันมาตั้งหนุ่มตั้งตั้งนมตั้งนานและครูบาอาจารย์สมัยโบราณของจริงทั้งนั้นเอามาจากราชสำนักนะมาทำกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราว ถึงจะแบบอยู่ทุกวันนี้นะครับใครที่แบบว่าสักเต็มตัวคิดว่าตัวเองแบบมีคาถาอาคมแล้วจะรอดเข้าเข้าไปก็ ยศเท่ากันหมดครับ
AYOTHAYA Media International.